วันนี้เป็นวันที่ห้า เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้พระในวัดของเราทั้งหมดสี่สิบเอ็ดรูป พระสี่สิบเอ็ดรูป สามเณรสองรูป นาคหนึ่งคน และวันนี้เป็นวัน วันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะวันที่หกนะ วันที่หกเป็นวันจักรีด้วย แต่หลวงพ่อไม่ได้อยู่นะลูกหลาน เพราะหลวงพ่อจะไปออกไปทอดผ้าป่าที่หอประชุม หอพระ ค่ายปพันสิบสามโนนสูง คือท่านผู้พันท่านมาอยากจะได้ หอพระ จะจะมาทอดผ้าป่าหลวงพ่อเกิดประโยชน์ต่อ ทหาร ควรจะเป็นมีสถานที่เคารพสักการะเป็นพระ หอพระหอพระประธานนะ และก็พร้อมกัน เย็นของวันที่ห้าวันที่หกนะเย็นวันที่หก เขานิมนต์หลวงพ่อไป แสดงธรรมด้วยนะวัดผาน้ำจันทร์ งานครบสามปีหลวงพ่อบุญจันทร์ แต่หลวงพ่อไม่ได้ไปละแยกแยกภาคไม่ได้ละ ก็ให้ท่าน ลุนไปกับพระนะ จะทำยังไงได้ คนหนึ่งอยากจะให้ไปคนหนึ่งอยากให้ไปทำไมพาเสียกวะ ข่าวในหลวงพ่อคงจะได้ไปหลายวันอยู่นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนู่นน่ะกลับมานั่นน่ะจึงจะ บอกกล่าวให้ลูกหลานได้ทราบว่าไป ตรงไหนอย่างไรไปทำคุณประโยชน์ตรงไหนอย่างไร เพราะยังไม่ได้ไป ไม่รู้จะไป ที่ไหนแต่ก็มีกำหนดกฎเกณฑ์หมดแล้วล่ะ เนี่ยหลวงพ่อไปที่ใดโดยมากก็มีแต่ ไป ทำ คุณูปการ <coughs> ให้กับ ในเรื่องนั้นๆโดยมากนะ จะไปทอดผ้าป่าเขาเหมือนกันโดยมากทอดผ้าป่าเขามีความจำเป็น ที่จะต้องได้ใช้จตุปัจจัย พอเราไปเราเออเอา พอทอดเสร็จร่วมสมทบมันยังขาดเหลือเท่าไหร่ โดยมากเราก็ร่วมสมทบเข้าไปอีก เพื่อเป็น สาธารณประโยชน์ แล้วก็เป็น ของ ชุมชนสังคม กลุ่มชุมชนที่อยู่ด้วยกัน โดยมากผมผมพอจะเน้น สาธารณะ ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนสังคม ถ้าส่วนบุคคลก็มีอยู่ถ้ามีความจำเป็น ถ้าจำเป็น มาก เราก็ต้องดู ถ้าว่า จำเป็นน้อยก็ต่างคนต่างอดทน มันขยันอดทน ของใครของเรา อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ด้วยกันเป็นอยู่ ร่วมกันเราเกิดมาในโลก วัฏฏะสงสาร ดูดูแล้ว คิดดูเมื่อไหร่ ตามหลักธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่น่ามาเกิด น่าจะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดดีที่สุด ถ้าหากว่าเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะไม่พบใดก็ต้องชาติหนึ่งต้องเจอ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แน่นอน พอเราเกิดมา เพราะว่าการพอเกิดขึ้นมาแล้ว การคิดก็ดีการกระทำก็ดีการพูดก็ดี เราจะให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง จะไม่ทำไม่มีมลทิน ไม่มีมลทินในความคิดไม่มีมลทินในการกระทำไม่มีมลทิน ในการพูดคำว่ามลทินคำนี้คืออะไรคือคือบาป เราคิดใจของเราจะไม่ไปทางบาปเลยใจของการกระทำของเราไม่ไปทางบาปเลย การพูดของเราไม่ไปทางบาปเลยใช่เลย มันเป็นไปไม่ได้ เออเกิดมาในโลก มันมีมากหรือน้อยท่านเอง บางภพบางชาติเราได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ พบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บัณฑิตนักปราชญ์ เราก็ใฝ่ไปทางกุศลแปลว่าภพนั้นชาตินั้น การคิดการกระทำการพูด ก็มีความ ชั่วอยู่บ้าง แต่ความดีมากกว่า แต่บางภพบางชาติเราเกิดมาห่างเหิน จากพระธรรมคำสอน นะชาตินั้นแหละท่านี้ เป็นชาติที่ เลื่อนลอยแล้วท่านี้ ไม่รู้จะ ทางไหนดึงไปนะ ถ้าเราทางไหนดึงไปทางต่ำก็ไปทางต่ำได้ง่ายๆถ้าว่าใครไปเจอไปทางสูงก็ไปไปได้ แต่ถึงยังไงถ้ามีอุปนิสัยเก่า ดวงวิญญาณนั้นมีอุปนิสัยเก่า เป็นใฝ่ในการไม่ใฝ่ในการกุศล ใฝ่ในการ ประกอบคุณงามความดี ถึงจะไปเกิดณสถานที่ใด เป็นทนคนทุกข์คนจนจึงจะไปเกิดเป็นสัตว์ที่ไร้ฉาน ก็ยังทำบุญกุศลได้ อย่างที่ เกิดเป็นคนจนก็ดูแลพ่อแม่ ให้ความเคารพพ่อแม่เห็นพระคุณของพ่อของแม่ถึงจิตถึงใจ จากนั้นก็ปฏิบัติพ่อแม่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีอาหารการบริโภคของพ่อแม่ก็ดี อันนี้เมื่อเราปฏิบัติพ่อแม่อันนั้นก็เป็นหนทางแห่งสวรรค์ ไปสู่สวรรค์ได้ เพราะอะไรเพราะดูแลปฏิบัติบิดามารดาของตนเอง เออแต่ขนาด พระพุทธเจ้าของเราท่าน ปลูกฝังอุปนิสัยในจิตใจของท่าน ถึงท่านจะไปเกิดเป็นลิง ท่านก็ยังดูแลแม่ของท่านอย่างที่หลวงพ่อได้พูดให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง พ่อแม่ตาบอด ถึงขนาดนั้นยังเสียสละชีวิต เพื่อทดแทน พระคุณของแม่ได้ขนาดเป็นสัตว์ที่ไร้ฉาน นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นการเมื่อจิตใจของท่าน บ่มเพาะ ใจของท่าน ตลอด เพราะนั้นใจดวงนั้น ถ้ากิเลส เขาไม่มาครอบงำจนเกินไป ใจตรงนั้นก็ ใฝ่ในการกุศลมองเห็นคุณงามความดีมองเห็นบุญกุศล แต่ถ้าหากว่า ใจดวงนั้น ไม่ได้ฝังสั่งสม อบรมทางด้านจิตใจ มันก็ใฝ่ไปในทางต่ำเหมือนกันนะพอต่ำมันไปทางไหนต่ำเมื่อเราจิตใจใฝ่ทางต่ำเป็นมนุษย์ จิตใจไปไฟทางต่ำเป็นมนุษย์ กระทำสิ่งไหนที่มันไม่ดี อบายมุข ทุกอย่างเรียกว่าความชั่วเสียหาย เราทำได้ผลในสุดความชั่วมันจะพาไปทางไหน มันก็พาไปทางต่ำผลในสุดก็ติดคุกติดตารางถูกตับปรับไหมใส่โทษ ถูกติฉินนินทา มากมายเพราะ ความชั่ว พาไป แต่ถ้าเรา ทำคุณงามความดี คุณงามความดีพาไปล่ะ อยู่ในชุมชนกลุ่มใดชุมชนกลุ่มนั้นก็ยกย่องนับถือเลื่อมใส เป็นมิตรเป็นสหายจากนั้นก่อนนะเชิดชูบูชา เป็นคนดีในชุมชนสังคมแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนสังคม สิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนสังคมก็ดูแล อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือ ผู้ที่ไปดี นะดีกับเลวมันมันมันไปคนละทางกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นให้พวกเราฝึกฝนเอาไว้ ฝึกฝนความดีเข้าสู่จิตใจ ถ้าว่าสิ่งไหนก็ดีที่มันไม่ถูก ถึงจะเป็นที่ลับที่แจ้งก็ตามเราก็พยายามจะไม่ทำสิ่งนั้น เพราะอะไร เมื่อทำลงไปแล้วนั้นมันจะเป็นมลทิน เป็นบาปอกุศลจิตติดจิตใจไปนานเท่านานจากผลที่สุดกันนั้น บาปอกุศล สิ่งที่มันชั่วนะ สิ่งที่มันชั่วหนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้วนะ สิ่งที่มันชั่วอื่นๆที่ยังไม่เกิดมันก็จะเกิดพอกพูนขึ้น เหตุนั้นเราควรละเสียตั้งแต่ทีแรก ตั้งแต่เมื่อความคิดขึ้นมันจะมันคิดชั่วแล้วก็ควรจะละเสียตั้งแต่ทีแรกนะ ความชั่วอื่นมันจะไม่เกิดขึ้นมาไม่ตามมานะ ความดีก็เหมือนกันความดีทั้งหลาย หนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีมีอยู่แล้ว บุญกุศลอื่นที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญมากขึ้นเหตุนั้นควรประกอบ ประกอบให้มีแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรก เมื่อเริ่มแรกมีแล้วหนึ่งมีแล้วมันจะมีมือ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้คือคือคุณงามความดี เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคน มันออกไปจากใจทั้งหมด มันไม่จะออกไปจากไหนความดีความชั่วนะ เพราะนั้นให้ดูท่านจึงคำว่าให้มีสมาธิในการดูในการดูใจ ถ้าใครก็ตามมีสติ ระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว เมื่อมีสติสัมปชัญญะสมาธิมันก็เกิดขึ้นได้เรากำหนดจุดไหน ให้อยู่เป็นสมาธิ เมื่อเป็นจิตใจที่เป็นสมาธิแล้ว จิตใจนิ่งพอสมควรแล้วเราเราจะมองเห็น ความดีความชั่วในตัวของเรา ในเมื่อมองเห็นแล้วเราก็จะกำจัด สิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่ว คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ออกไปจากตัวของเราได้ เนี่ยเราจะประกอบแต่คุณงามความดี คุณงามความดีกับบุญกุศลก็จะเข้าสู่จิตใจของพวกเราเนี่ย สรุปแล้วมันไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ที่ไหน ความดีความชั่วหรือ บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงมันออกไปจากใจทั้งหมดนะ ท่านจึงว่า ท่านจึงว่าใจเป็นใหญ่ไปใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจเนี่ยว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา มโนก็คือใจนั่นนะ มโนก็คือใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ใจของเราคิดไปทางไหนถ้าคิดไปทางดีมันก็เป็นผลดี ถ้าคิดไปทางชั่วมันก็ชั่วนะ เพราะนั้นมันสำเร็จอยู่ด้วยใจทั้งหมดเราจะทำอะไรนะ เพราะนั้นควรประกอบคนคุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรานะเลิศประเสริฐ เพราะนั้นขอให้พวกเราพาลูกพาหลานทั้งหลายนะหลวงพ่อไม่อยู่ ก็ให้ มีความพร้อมเพียงสามัคคีกัน เชื่อฟังกันเมตตากันอยู่ด้วยกัน ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกัน ไม่มีความพร้อมเพียงสามัคคีกัน เหมือนสัตว์นรกมันไม่ได้เด้ เหมือนหมาสัตว์สาราสิงสัตว์ป่าลิงข้างบางชนีเห็นไหม ขนาด ลิงมันก็ยังมีหัวหน้าควบคุมแต่ที่ยังไงมันก็ยังกัดหมูอยู่ พวกเราเป็นมนุษย์สิ่งไหนดีสิ่งไหนเลวสิ่งไหนควรไม่ควร สิ่งเหล่านี้เราต้องดูใจของเรา เรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อสังสม บุญบารมี ไม่ใช่มาอย่างอื่นไม่ได้มาอยู่เด่นๆนานๆหาอยู่หากินเฉยๆไม่ใช่ เรามาเพื่อสังสมบารมีเขาต้องศึกษาเนี่ยจะทำยังไงบุญบารมีจะเกิดขึ้น ในด้านจิตใจของพวกเรา อ่านดูตำรับตำราของพุทธศาสนา สิ่งไหนที่อ่านแล้วประทับใจ วิเคราะห์ดูใจไหมใช่ไหมคำพูดเนี่ย คำพูดนี่คำ พระธรรมคำสอนคำนี้เนี่ยถูกต้องไหมเนี่ย เราก็ใช้สติใช้ปัญญากันกรองไตรตรองเหตุและผลจากนั้นก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ปรับปรุงกาย การกระทำของเราวาจาคือคำพูดของเรา มาปรับปรุงใจของเราเราควรจะคิดอย่างไร นี่แหละเรามาเพื่อการศึกษานะมาอยู่ในวัดวาศาสนา พระพุทธเจ้าท่านไปบวชอยู่ในป่าไปอยู่ตั้งหกปีท่านทำอะไร ท่านไม่มีจอบมีเสียม ท่านไม่มีปักกงปักกามท่านไม่มีสัตราอาวุธท่านไม่มีเพลง หอกเพลงเพลงดาบ ท่านไปอยู่ในป่า ท่านไปนั่งภาวนา นั่งคุ้นคิด นั่งคุ้นคิด ในเรื่อง ที่ตนเองอยากจะรู้ ทดลองแล้วทดลองอีกทดลองแล้วไม่รู้ว่ากี่ปีตั้งหกปีนะผลที่สุดก็ไปศึกษากับ ดาราดาบทอุตกาดาบทดาบททั้งสองอยู่ในละแวกนั้นอีกไปศึกษาอีก ไปศึกษาก็เรียนจบจาก ฤาษีทั้งสองท่านอีก เออฤาษีท่านสองท่านก็โอ้ยเราอายุแก่มากแล้วท่านสิทธัตถะ ขอให้ท่านมาเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์ของพวกเราเถอะโอ้ท่านเฉลียวฉลาดมาก เรียนรู้ได้เร็วจบได้เร็วจริงๆฮะ เอออาจารย์ดาบททั้งสอง ท่านก็จะมอบให้แต่คนละสำนักกันนะ ดาราดาบทหนึ่งสำนักหนึ่งอุตกาดาบทสำนักหนึ่งแต่สำนักฟังฟังดูแล้วสำนักละห้าร้อยฤาษี สำนักละห้าร้อยฤาษี จะมอบ ฤาษีแก่ที่เป็นหัวหน้าสำนักนะจะมอบให้สิทธัตถะ เป็น เป็นอาจารย์แทนเพราะท่านอายุมากแล้วนะ แต่พระพุทธเจ้าสิทธัตถะ ยังไม่ใช่อันนี้เพียงสมาธิเท่านั้นเอง มันไม่ใช่หนทางที่เราจะต้องการนะมันเพียงแต่เพียง เหมือนกับต้นเหมือนกับหญ้านะ หญ้าที่มันมีหัวนะก็ว่าหญ้าเขี้ยวหมูนะ ที่พวกเราเห็น เอายาเอาก้อนหินเอากระดานไปทับไว้ ไปทับหญ้าเอาไว้หญ้ามันก็ มันก็ไม่งอกเงย แต่พอถอด ไม้กระดานแผ่นนั้นออกแล้วก็หินก้อนนั้นออกขยับออกไปเท่านั้นแหละ หญ้ามันก็เกิดงอกงามขึ้นยิ่งกว่าเก่าอีก เออ นี้ก็เหมือนกัน สมาธิเป็นมันเป็นเพียงระงับกิเลสชั่วคราวเท่านั้นเอง ระงับกิเลสตัวราคะ โทสะโมหะ ไม่ให้มัน งอกเงยเพียงแต่สะกดเอาไว้สกัดเอาไว้ ควบคุมเอาไว้ เท่านั้นเอง พอเราปล่อยมือวางมือละมือเท่านั้นนะ กิเลสราคะโทสะโมหะยิ่งงอกงามขึ้นไปอีก อันนี้เป็นเพียงแต่สมาธิเป็นเพียงแต่ควบคุม ไม่ให้ กิเลสราคะโทสะโมหะพยองพองตัวเท่านั้นเอง ควบคุมทั้งด้านจิตใจ มันไม่ใช่ เออ มันต้องถอดถอนออกเออถอนรากถอนโคน ออกขึ้นมานะ มันจึงจะถูกต้องตามความประสงค์ที่เราต้องการนะ นี่แหละท่านสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยฉลาดนะ พอไปศึกษาแล้วยังไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นให้พวกเราศึกษาธรรมะข้อใดก็ตาม พอศึกษาเข้าไปแล้วพวกเราจะไปปักปักหลักปักเชื่อที่เดียว เราต้องกลั่นกรองไตร่ตรองในเรื่องนั้นๆเออ ว่ามันเป็นความจริงไหมเรื่องนี้ มันน่าเชื่อถือไหม เปิดเผยได้ไหม ถูกต้องเป็นธรรมไหม เออเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราเป็นบรมครูนะท่านศึกษามาอย่างนั้น ท่านก็บอกโอ้ยัง ผมยังรับไม่ได้ครับท่านฤาษี ผมขอออกไปปฏิบัติตามลำพังก่อนนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าสิทธัตถะก็ออกลาออกจากพอเรียนจบทั้งสามทั้งสองคณะนะทั้งสองอาจารย์นะ ท่านก็ออกมาอยู่ตามลำพัง จนถึงวันเดือนหกเพ็ญ ท่านจะได้บำเพ็ญ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายอย่างที่หลวงพ่อได้พูดพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ในวันเดือนหกเพ็ญนั้น นั่งยากขาที่นายโสธิยะนำมามอบให้แปดกำมือ มาเกลี่ยสลับหัวสลับหางนะ จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งบนหญ้าคาเป็นอาสนะ กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า <coughs> จากนั้นใจพระองค์ก็ได้รับความสงบ เป็นหนึ่งเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมาเกิดความรู้พิเศษขึ้นมาในขณะนั้น ระลึกชาติหนหลังได้นี่แหละ ความเป็นมาของพุทธะให้พวกเราศึกษานะ ศึกษา ศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เข้าไปอยู่ ออกจากเวียงวังเข้าไปอยู่ในป่า ฝึกหัดทางด้านจิตใจ ท่านไม่ใช่ทำงานอย่างอื่น แต่พวกเราทำที่ทำการทำงานเนี่ยเออที่คือส่วนหนึ่ง ในเมื่อพอมันมีเวลาเราก็ต้องทำแต่เราจะไปถือว่างานนี้เป็นงานหนักจริงๆหลังงานหลักจริงๆก็ไม่ใช่ แต่เราจะปล่อยปละละเลยจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ได้ เออเพราะวัด มันจะต้อง มีการมีงานมันต้องต้องทำ เออ ถ้าเราอยู่อยู่กุฏิของเราเนี่ยเราอยู่กุฏิใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำมันเกิดเองใช่ไหม ศาลาหลังนี้มันเกิดเองใช่ไหม ไม่ใช่ถ้าไม่เมื่อใช่ใครทำก็พระเณร ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทสี่ช่วยกันทำ เราเป็นใคร เราเป็นใคร เราไม่ใช่กลุ่มนั้นเหรอ เราเป็นเทวดาหรือเป็นใคร มาซุบมือเปิบอย่างนั้นใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมีเหตุมีผล รองรับทั้งหมด เพราะว่าการเป็นอยู่นะ หลวงพ่อไม่ได้สอนให้ไปหน้าเดียวนะ แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ย ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยสอนให้ไปหลายหน้า แต่ไม่ให้เกะกะละลาน ถึงจะหลายหน้าก็เถอะ มอง แบ่งปันเวลาเวลาไหน อย่างตอนเช้าเนี่ยทำไมมีเวลามาฉันอาหารได้ล่ะ ทำไมไม่ไม่ไม่อดอดอาหารเนี่ยไม่มีเวลามาฉันอาหารเนี่ย ตอนเช้าเราต้องมีเวลา มาฉันอาหาร ตอนเวลาเท่านั้นเราทำมานั้นเวลานั้นเราทำนั้น เราต้องแบ่งเวลาให้กับเรา เนี่ยนะ คนเราถ้ารู้จักแบ่งเวลาแล้วก็ รู้จักหน้าที่เมื่อรู้จักหน้าที่ปฏิบัติตนก็ถูกต้อง ไม่ เสียหาย ไม่ขวางไม่ขวางโลก ไม่ขวางหมู่ขวางคณะไม่ขวางครูบาอาจารย์ไม่ขวางวัดวาศาสนา ไม่ขวางหูขวางตาของพี่น้องประชาชน เพราะว่าทำถูกต้อง ตามหลักพระธรรมวินัย แต่ตัวเองเป็นพระก็ทำตัวเหมือนกับฆราวาส จะไปได้ยังไงตัวเองไม่ใช่เป็นฆราวาสตัวเองเป็นพระรู้จักไหมยูนิฟอร์มนี่ปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะถูกต้อง ในเมื่อเราเป็นฆราวาส เเราจะทำตัวเหมือนพระได้ยังไง เขาก็จะนะเขาก็ว่าบ้าอยู่เหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะทำตัวไม่รู้จักกาลเทศะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้ พวกเราใช้สติใช้ปัญญานะพระเณรลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ตอนนี้ไปรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโส ยธา เตโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธานตถากะเต
อาจาลาสุปฏิทิตา
สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสติอุชุภูตันจดัตนัง อาดาลิโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ทัสสมาสัทธานจะสีลัญจามปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะ
ตุสัพ
พมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต